วิววิว
วิว Basketband สวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับ
Basketband ครับ
ก้า Basketband ครับ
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 เป็นยังไงบ้างฮะกับการมาขอนแก่นครั้งแรก ถามก่อนเลย
อืม
รู้สึกว่าเป็นจังหวัดที่น่ารักมาก เพราะว่าน้องชาวขอนแก่นติดต่อไปชื่อน้องมะนาว
ใช่
อ่า
ครับ แล้วก็น่ารักมากอะ
ใช่ปกติช่วงเนี้ยเราเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ เราจะมีคอนเสิร์ตวันที่
เรา
19 ธันวาที่ M Theater ครับ
ครับ
แล้วเราไม่รับงานครับ
เราไม่รับงานเออแล้ว
ไม่รับงาน แล้วก็เราก็ได้รับโทรศัพท์จาก artist ที่แกรมมี่ก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
คนที่ดูแลเรื่องศิลปินอ่ะ
ครับผม
อ่า
อยากจะติดต่อให้ Basketband มาที่ขอนแก่นนะคะ
อ๋อช่วงนี้ผมไม่ขอโทษจริงไม่ได้รับงานนะครับ
ขอประทานโทษนะครับ ปกติงานก็หายากจะปฏิเสธเหรอคะ
ไม่เล่นช่วงนี้ไม่เล่น
ไม่เล่นใช่ไหมเราก็บอกไม่เล่น
ไม่เล่นถึงวันที่ 18 ธันวา
ไม่เล่นเราไม่เล่น
ไม่เล่น
แล้วเป็นยังไง
เราก็ไม่เล่นแล้วก็
แล้วก็ไม่เล่นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อ่ะน้องที่ดูแลเรื่องคิวงานอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยมีงานที่ขอนแก่นอาทิตย์ติดต่อแบบแกรมมี่ติดต่อให้มาพี่ก็ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะหายไปแล้วอีกสักวันหนึ่งก็มีน้องคนเดิมก็เดินมาอีกพี่มีงานที่ขอนแก่นอีกแล้ว
อ่า
พี่ไม่รู้ว่า
มาสายอื่น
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 มีพี่คนนั้นพี่คนนี้พี่คนนี้บอกมาว่าอยากให้ไปเล่นงานนี้จังร้านนี้เพิ่งเปิดเลยใหม่เลยเนี่ยเขาแบบอยากให้ไปมากๆเฮ้ยพี่เตรียมผมเตรียมคอนเสิร์ตว่าแบบ ไม่ไปอ่ะสองนะ
อ่า
นึกประมาณเวลาเราจีบหญิงออกป่ะ
เออ
อ่า
ผ่านมุกนี้เอามุกอีกมุกนึงวะ
แล้วพี่ก็ได้ยิน